สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องไฮไลท์พลัดถิ่นต่างแดน มาพ้อกันช่วงยามใกล้เที่ยง อาหารเช้าของสาวโคราช คือครัวซองมื้อนี้ กับกาแฟ มารับอากาศ อากาศกำลัง เพราะว่าตอนช่วงบ่ายแดดมันจะส่อง ช่วงเช้าแดดมันจะไปฝั่งนี้ มันเลยเป็นฮ่ม สาวโคราชมักมานั่ง ถ้าอยู่ในบ้านพ่อใหญ่เลาประชุมน่ะค่ะ ประชุมเสียงดัง เราโทรศัพท์คุยกับลูกค้าตลอด สาวโคราชรำคาญ จะออกไปย่าง ก็เลยว่ากะตอนบ่ายๆจะออกไปย่าง นี่มันเช้าอยู่ สาวโคราชก็เพิ่งตื่น ก็เลยไปซื้อครัวซองข้างล่าง กับขนมให้พ่อใหญ่ อาหารเช้า พวกนมกับไอ้โคมเฟรชนะคะ เป็นพวกคล้ายๆข้าวโพดอิหยังนะคะ ให้เลากินพอนั่น พ่อใหญ่ค่ะ บ่จี้ให้เลากินอาหารเช้า เลาก็บ่ค่อยกินนะคะ เลาเป็นคนที่เลิกกับครอบครัวมา แล้วอยู่กับลูก เลาปล่อยละตามอารมณ์ ผู้ใดหิว ผู้ใดอยากก็หากินกันเองจั่งซี้ค่ะ เลาก็เลยห่างเหินกับบ่มีอาหารเช้า มาอยู่ตอนแรกๆ นำเลากับตอนแรกๆ ลูกเลากับพ่อใหญ่ บอก เอ๊ะ บ้านนี้คือบ่มีอาหารเช้า มีอยู่เด้อขนมปัง ขนมปังอันก้อนของไผของมัน ขนาดอยู่นำกันสามคนพ่อลูก แทนที่ซื้อก้อนเดียวกัน กินของไผของมัน นมก็นมสามกล่อง เปิดก็เปิดทั้งสามกล่อง โค้กสามขวดก็คือสามขวด กินของไผของมัน คือจ่ายไผจ่ายมัน บ่วุ่นวายนำกันนะคะ นั่นล่ะ สาวโคราชก็งง เอ้า บ้านเธอบ่มีอาหารเช้าอะ ส่วนมากฉันเจอคันมีอาหารเช้ามันสำคัญ มาอยู่กับสาวโคราช สาวโคราชพยายามปรับ แต่เลาก็บ่ค่อยกินดอกค่ะ ตื่นมาเลาก็อีเออระเหย เลาก็อีไปกินตอนแลงทีเดียวจั่งซี้ค่ะ เลาเลยแบบ รูปร่างเลาเลยผิดรูป เลาเป็นคนที่ว่าคนสูงโตใหญ่แล้วไปอ้วนตรงพุงหม้องเดียวอะค่ะ ดากก็บ่มี มันก็เลยคือคล้ายๆนกเพนกวิน เห็นบ่คะ <laughs> ก็เลยบอกว่าถ้าอายุเยอะแล้วก็ต้องปรับปรุง แต่ว่าสาวโคราชพยายามจะกินอาหารเช้า แต่ว่าสาวโคราชน่ะกินทุกยาม พยายามบ่กินตอนแลงอดบ่ได้ ถ้าว่าอดตอนแลงปั๊บ พู้นเด้อสิค่ะ มันอดบ่ได้ตอนก่อนนอน พอก่อนจะนอนเข้าไปหาแนวกินโลด มันก็เลยจั่งซี้ล่ะ ขนาดหุ่นมันเลยขึ้นมาเป็น 10 กิโลแบบนี้ล่ะค่ะ เพราะว่ามันห้ามปากเจ้าของบ่ได้ แต่ว่าอีบ่ โทษค่ะเสียงรถ เพราะข้างล่างเป็นสี่แยกไฟแดง เพราะว่าเป็นคนที่ว่า อดอาหารบ่ได้ก็เลยพยายามกินอาหารเช้า อาหารเช้า อาหารเช้าก็จะเน้นพวกของแบบนี้ได้อยู่ แต่ว่าตอนแลงสาวโคราชจะเน้นเป็นพวกอาหารไทย แต่ว่ามันเจาะจงบ่ได้ค่ะ สาวโคราชหิวอิหยังสาวโคราชก็กิน เป็นคนกินตามใจปากค่ะ ก็เลยเป็นคนที่ว่าลดหุ่นอิหยังนำเขา ไผจะมาขายอาหารส่งอาหารเสริมให้สาวโคราช แต่ก่อนนี่เห่อเขาอยู่ค่ะ เพราะว่าแต่สมัยตอนอยู่เมืองไทยเงินหาง่ายเนาะค่ะ เข้าคอร์สนำเขาเป็นแสนก็เข้าเด้อค่ะ เป็นผีบ้าแต่ก่อนเสียดายตังเนาะค่ะ แต่ก่อนนี้เงินมันหาง่าย แล้วก็ ไปหลงเขา เขาเว้า สาวโคราชเป็นคนที่ว่าเชื่อคนง่าย ตอนที่ว่าอยู่ พัทยาน่ะค่ะ เห็นเขาเว้าม่วน เขาแนะนำดี ก็ไปใช้บริการเขา ก็เป็นลูกค้าประจำเขา คืออย่างสาวโคราชไปนวดคนตาบอดอะค่ะ สาวโคราชไปนวดญ้อนสงสารเขา เขาว่า เออ เขาบ่ไปเขาบ่มีลูกค้า ให้ทิปเขาจนเขานี่ นวดคนตาบอดนั่น สาวโคราชไปแทบมื้อเว้นมื้อ พอปิดร้านปั๊บไปโลด ปั๊บไปบ่แม่นไปนวดทีละชั่วโมงนะคะ 2-3 ชั่วโมง แล้ว คนเขารู้ว่าสาวโคราชให้ทิปหลาย น้องมันก็สิเข้ามาแบบ เบอร์นี้บ่ว่าง เปลี่ยนเบอร์นี้แหน่ เบอร์นี้แหน่ สาวโคราชก็ใช้แทบทุกเบอร์ ใช้บริการแทบทุกเบอร์ มี30กว่าเบอร์น่ะ จนรู้ชื่อแทบทุกคนแต่ก่อนนี่ค่ะ แต่ว่าสาวโคราชไปปีก่อนนั้นสาวโคราชกลับไปนวดอยู่นะคะครั้งหนึ่ง แต่ว่านกแก้วสาวโคราชชื่อนกแก้วสาวโคราชที่ใช้บริการอยู่ ที่สาวโคราชไปนวดสาวโคราชเขาบอกว่าเขาเอาเบอร์นกแก้ว สาวโคราชบ่เว้าเดะบ่แนะนำตัวอิหยังเดะ สาวโคราชก็ให้เขานวด ให้เขานวดแล้วเขาบ่ทักทายอิหยัง เขาจับไปจับมา ใช่พี่หน่อยไหมว่าซั้น เออ บอกเธอมองไม่เห็นแต่เธอยังจำฉันได้ บ่ว่าซั้น แล้วว่าสัมผัสเอาว่าซั้น แล้วก็ท้วงว่าพี่อ้วนขึ้นนะจั่งซั้นจั่งซี้บอกเอ้า บ่แน่ใจเลยว่านกแก้วตาบอดบ่นี่คือยังรู้ว่าเธอเราคือยังรู้จักจำพี่ได้ พอมันเลาว่าเอ่ยแค่ได้เอ่ยเสียงเราสวัสดีค่ะอิหยังซี้เขาจำเสียงสาวโคราชได้ ทั้งที่ห่างหายไปตั้ง10กว่าปีเดะค่ะบ่ได้ว่าไปหานางโดนแล้วจั่งซี้น่ะค่ะ นางยังจำได้แหมค่ะ ก็ เขาสูญเสีย อย่างหนึ่งไปเขาก็ได้สิ่งอย่างอื่นทดแทนมา คนชื่อนกแก้วนวดอยู่คนศูนย์ตาบอดพัทยานั่นนางจะมีลูกคนหนึ่ง อันนั้นก็พิการทางสายตากันตอนนี้นางเรียนรู้สึกว่าลูกนางจะเรียนจบหมอแล้วนะคะ จะว่าคราวก่อนคือได้คุยกันน่ะค่ะได้พูดคุยกัน นี่แหละค่ะสาวโคราชแบบคิดย้อนหลังไปสาวโคราชใช้เงินแบบ บ่แบบใดล่ะ ใช้เงินแบบบ่คิด แต่ก็คิดอยู่ล่ะค่ะตอนช่วงนั้นสาวโคราชคิดสงสารเขาคิดสงสารคน คือว่าไปบริการผู้ใดก็จะใช้บริการคนนั้นจนตลอด ไปไอ้ตอนนั้นห้าง Royal มันเปิดใหม่บ่ฮึ สาวโคราชไป ไปไอ้สปาซ่านั่นล่ะ ไปเอาเบอร์ชัวร์เขา เห็นน้องเขายืนแจกเบอร์ชัวร์เขาเว้านำดี ก็ไปเข้าคอร์สนำเขาหมดไปตั้งหลาย กว่าจะครบคอร์สนั้นเขาแถมนู่นแถมนี่ไป ก็ใช้แต่คนเก่าหั้นล่ะ ให้ทิปเขาแบบเป็นพันเป็นหยังก็มี หน้าใหญ่ค่ะ มันว่าหน้าใหญ่บ่หน้าใหญ่ ช่วงนั้นมันเป็นจั่งใดบ่รู้ เป็นคนที่ว่าใจอ่อน เป็นคนที่ ถ้าว่าเจ้าของก็บ่ได้เงินมากมายคือคนอื่นเขา คนอื่นเขาได้รถได้ลาหยัง สาวโคราชบ่ได้คิดหวังซั้นเดะ สาวโคราชแค่ว่าสาวโคราชมีเงินให้ลูกให้แม่อยู่ แล้วสาวโคราชก็ใช้ชีวิตของสาวโคราช เพราะว่าเราขาดมาตั้งแต่น้อยน่ะค่ะ มันก็เลยมาใช้ชีวิตของเจ้าของ ยิ่งตอนไปอยู่กรุงเทพแฮ่งลำบากพี่น้องเอ๊ย เฮ็ดงานห้าง ออกจากห้าง 4 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ไปล้างจานอยู่หลังพาต้าอีสานม่วนซื่นค่ะ จนเที่ยงคืนตี 1ก็ แล้วก็เจ้าของอยู่หลังตั้งหัวเส็ง จรัญซอย เลยซอย 65ไป มันจรัญอิหยัง สาวโคราชก็มันก็หลายปีแล้วเนาะ นั่นล่ะ มันบ่มีรถเมล์แล่นผ่านไอ้ห้างตรงเส็ง สาวโคราชต้องลองลงจรัญหลังห้างตรงเส็งย่างเข้าไปในบ้านในซอยประมาณ โอ้ ไกลเติบแล้วก็ไปกว่าทะลุซอยอะค่ะ ทะลุซอยไปหาตั้งหัวเส็งอะค่ะ นั่นล่ะค่ะ สาวโคราชก็ได้หิ้วของกงของกิน แบบบางทีเขาพวกเมาเขาสั่งปลาไอ้แป๊ะซะปลาช่อนอิหยังมันเป็นโตโตใส่ถาด บางทีมันเอามาเขาเอามาล้างมันยังเป็นโตยังบ่ได้กิน สาวโคราชเอาเทใส่ถุงใส่ถุง อันใดที่ว่ามันใส่ได้สาวโคราชเทมาก็มาให้คนอยู่อะพาร์ตเมนต์ล่ะค่ะกิน แล้วสาวโคราชก็กินนำ แล้วก็ ช่วงสาวตอนไปอยู่ใหม่สาวโคราชบ่รู้ทางเนาะค่ะ ไปอยู่พอไปอยู่สักพักสาวโคราชก็เพราะว่าห้างมันเปิดเกือบ 10 โมงเนาะค่ะ แต่ว่าพวกสาวโคราชต้องไปตอกบัตรประมาณ 8:30 ห้างมันเปิด 9 โมง 9 โมง 10 โมง สาวโคราชต้องไปตอกบัตรประมาณ 8 โมงจั่งซี้ล่ะค่ะ 8:30แต่สาวโคราชก็ไปแต่เช้า ไปตอนแรกไปยืนห้างตั้งหัวเส็งแล้วพวกสำเพ็งเห็นบ่คะเขาสิเข้าห้างบ่แม่นห้างตั้งหัวเส็งห้างเซ็นทรัลสำเพ็ง ไอ้นั่นล่ะแถวเทเวศร์อะค่ะ แล้วสาวโคราชไปเห็นพวกกิ๊บพวกหยังมันขายเป็นแผงค่ะ ยกแผงขาย มันก็ถูกเนาะแผงละ20 บาทจั่งซี้สาวโคราชก็คิดก่อนห้างจะเปิด ก็ไปเอาผ้าเช็ดหน้า เพราะว่านักศึกษามันย่างข้ามสะพานลอยพาต้ามันเป็นศูนย์ที่ว่านักเรียนขึ้นรถมงรถเมล์อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าสาวโคราชอยู่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าแต่ว่ามันก็ต้องย่างพาต้าข้ามไป เพราะว่าสาวโคราชจะลงรถเมล์นั่นไปลงอยู่พาไอ้เซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็ได้แต่ว่าสาวโคราชคือย่างไปก็ได้แต่ว่าก็ย่างไกลเติบ แต่สาวโคราชใช้เวลาตรงนั้นช่วงก่อนจะห้างจะเปิดอะค่ะ อยู่ตรงสะพานลอยเขาเห็นเขาขายพวกกิ๊บพวกผ้าเช็ดนงเช็ดหน้า สาวโคราชก็รับไอ้นี่แหละค่ะพวกกิ๊บพวกหยังเป็นแผงเป็นแผงแล้วก็เอามีกระเป๋าเป้ประจำตัวผู้ใดเห็นก็ว่าสาวโคราชเป็นทอมนั่นแหละค่ะว่าสาวโคราชห้าวๆมันจะมีกระเป๋าสเป้สะพายข้างหลังค่ะสาวโคราชก็เอาพวกผ้าขนหนูผ้าหยังสาวโคราชก็ใส่ผ้าคลุมไหล่อะค่ะไปปูตรงสะพานพาต้าเห็นบ่คะเพราะว่าพาต้าชั้นสองมันจะเป็น ห้างพอดีชนกันนั่นล่ะค่ะสาวโคราชไปนั่งขายผ้าเช็ดหน้าพวกกิ๊บดำพวกเพราะว่าสาวนักศึกษาต้องใช้กิ๊บดำม้วนผมจั่งซี้ค่ะนั่นล่ะสาวโคราชไปขายพวกกิ๊บดำพวกผ้าเช็ดหน้าพวกอิหยังซี้ล่ะค่ะอยู่เทิงสะพานลอยมาขายให้น้อง5 บาทแหน่กิ๊บที่เป็นเราเป็นแพ็กมา20มันก็ได้ประมาณหลายคู่อยู่เรามาขายตัวละ5 บาทจั่งซี้น่ะค่ะแล้วก็ไอ้ผ้าเช็ดหน้าผืนละ5 บาท มาขาย อยู่พาต้าเกียบได้ผัวเศรษฐกิจแล้วค่ะพวกเศรษฐกิจมันชอบมาตรวจแถวนั้นพวกเศรษฐกิจแถวเทวงเทเวศน์ขี่ผ่านมันก็จะแวะตรวจพวกขายของริมถนนทางคนเดินน่ะค่ะแต่ว่ากว่าขึ้นสะพานลอยสาวโคราชก็เห็นมันก่อนแล้วมากว่าจะมันจะแล่นเป่านกหวีดปิ๊ดๆมาสาวโคราชก็เอาของใส่กระเป๋าสาวโคราชก็ย่างข้ามกันไปเฮ็ดงานจั่งซี้ค่ะประจำ เกียบได้ผัว เศรษฐกิจอยู่เทเวศร์เลาอยู่หนองบัวเลาอยู่ เว้าเหน่อๆลาวเหน่อๆพู้นล่ะค่ะลาวญ้อพู้นล่ะค่ะ เลาเห็นสาวโคราชหลายจนแบบเข้าไปตามไปในห้างเข้าไปในห้างเพราะเลาซอมเบิ่งดู๋แล้วว่าเราอยู่ไสจั่งซี้นะเลาก็ไปตามอยู่ในห้างจนอีมาจีบสาวโคราชล่ะแต่สาวโคราช ตอนช่วงนั้น สาวโคราชบ่มักแหมค่ะแต่ว่าก็มีน้องในแผนกเดียวกันอยู่แผนกซุปเปอร์สปอร์ตก็ที่ว่าสาวโคราชเป็นทอม มารักสาวโคราชแหมค่ะซื้อห่อคงน้องอยู่แถวไอ้ มันอยู่แถวโซนใดล่ะแถวนนท์คนเด็กเด็กน้อยนนท์มันมาฝึกงานกับสาวโคราชเพราะว่าช่วง ปิดเทอมพวกขายรองเท้าผ้าบงผ้าใบน้อยๆชุดเด็กน้อยนักเรียนน่ะค่ะรองเท้าพงรองเท้าแพนที่ว่าอยู่ เซ็นทรัลปิ่นเกล้าสาวโคราชยืนล็อกยืนเซลส์คนเดียวค่ะว่าอยู่เซ็นทรัลสาวโคราชยืนสี่คนกินคอมมิชชันแต่ว่าสาวโคราชอยู่ ต่างหัวเสงตอนแรกเลยที่เริ่มต้นคือขายชุดไอ้รีเวลเป็นไอ้บาร์ซิลิโคนตอนนั้นช่วงที่ว่าสาวโคราชไปมันเข้ามานำเข้าครั้งแรกมันก็ขายยากแล้วก็ ยูนิฟอร์มต้องใส่กระโปรงใส่อิหยังแบบอยู่ฝั่งโซนเด็กเสี่ยอะค่ะเพราะเขาเป็นพวกกุลสตรีพวกชุด เสื้อนงเสื้อในพวกหยังฝั่งพู้นน่ะที่เป็นโซนเด็กเสี่ยทั้งนั้นอยู่นั่นน่ะสาวโคราชก็เกือบได้เป็นเด็กเสี่ยกัน แต่ว่าสาวโคราชบ่รู้เรื่องนำเขาดอกค่ะว่าอิหยังคือเด็กเสี่ยสมัยก่อนน่ะแต่ว่าสาวโคราชใส่รองเท้าคัชชงคัชชูมันกัดสาวโคราชยืนบ่ไหว ยืนบ่ไหวจนแบบเนาะพี่เขาก็แนะนำจั่งซั้นจั่งซี้พอดีแผนกแพน ไอ้แพนน่ะเขาต้องการพนักงานเขาก็เชลซีเขาเห็นสาวโคราช ทำยอดขายทำหยังได้แล้วก็ใส่ใจบ่ค่อยไป นู่นไปนี่มาทีใดเห็นสาวโคราชอยู่หน้าเชลฟ์ตลอดก็เลยมาชักชวนไปขายแพนนี่ล่ะค่ะ แต่ว่ากว่าจะเป็นไปยืนได้กว่าจะได้ไปยืนเซ็นทรัลปิ่นนี่ก็โดนนะคะเพราะว่าต้องไปเป็นหน่วยแทนก่อน ไปเป็นหน่วยแทนได้3 เดือนกว่าจะได้รับเป็นพนักงานประจำนี่โอ้ แต่ละบริษัทนี่มันก็ต้องผ่านการไอ้บางที ตอนสาวโคราชมายืนจะขายแพงมาเท่าใดสาวโคราชกับโกซิตี้มาซื้อโตมาขอโตไปยืนเป็นของโกซิตี้อีคอมมิชชั่นคนเดียว อยู่ปิ่นเกล้านั่นแหละค่ะ แต่ว่า เจ้าของบริษัทอะดี แต่ว่าสาวโคราชบ่ค่อยถูกเส้นกับไอ้เซลซีที่เอาสินค้ามาลงให้น่ะค่ะ ทำเป็นแบบวางมงวางมาดแหน่จั่งซี้น่ะค่ะ ก็เลยนั่นล่ะค่ะ โอ้ จักเว้าเรื่องใดแชร์มาถึงฮอดเฮ็ดงานห้างเนาะค่ะ จนจะ10นาที11นาทีแล้ว <laughs> เว้าไปเว้ามาแชร์มาเป็นพนักงานห้างได้จั่งใดนั่นล่ะสาวโคราชเว้าอิหยังสาวโคราชบ่ได้เตรียมอิหยังก่อนหรอกค่ะ สาวโคราชนึกอยากจะเว้าสาวโคราชก็จะเว้าไปเลยมื้อนี้เป็นจั่งใดสไตล์ พอดีชุดอันนี้เป็นชุด เสื้อล้างจานอยู่สวีเดนเด้อค่ะ สีสองตัว จะออกจากเฮ็ดงานไอ้สวีเดน วันหยุดวันเดียววันเสาร์ก็ไปแล่นไปล้างจาน เอาทุกงานเด้อค่ะ บ่แม่นว่า อยู่นี่ก็เขาให้เรียนจบก่อนเถอะ สาวโคราชบ่ได้ว่าสาวโคราชเรียนต้องการได้งานดีๆดอกค่ะ งานหยังก็ได้ขอให้เป็นงาน นั่นล่ะ ก็เอาแค่นี้เนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาขี้โม้กันใหม่ มื้ออื่น เห็นบ่สาวโคราชเว้าปั๊บเว้าปั๊บแชร์ไปฮอดกับประเทศไทยเว้าเรื่องผัวแชร์ไปโน่นเฮ็ดงานห้าง สาวโคราชเว้าอิหยังสาวโคราชบ่ค่อยเตรียม <laughs> ว่าเจ้าของเว้าอิหยังดอกค่ะ นั่นล่ะค่ะมันบ่เป็นสเต็ปคือเขา ก็ เขามาทักทายมากินกาแฟก็เลยเว้าเตลิดล่วงไป ถึงเรื่องเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเด้อค่ะ ก็อย่าฟ้าวเบื่อเบื่อเบื่ออย่าเอาสาวโคราชเว้ารัวๆแล้วเพราะว่ารถมันดังอย่าฟ้าวเบื่อสาวโคราชเด้อค่ะ มีหยังก็แนะนำมาเว้าหยังติดขัดแหน่ขอโทษขออภัย ณ ไว้ตรงนี้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ มัก สาวโคราชก็กดไลก์เป็นกำลังใจให้สาวโคราชแหน่เด้อค่ะ ถ้าบ่กดแชร์ที่กดแชร์มันก็บ่ค่อยนั่นเนาะค่ะ เพราะว่าอีแชร์ไปให้ผู้ใดก็แค่กดไลก์กดติดตามให้สาวโคราชสาวโคราชก็พอใจแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ